ก็ไปกินสายๆกับลูก ลูกก็อย่าให้กินหลายเด้อ มันกี่โมงแล้วล่ะของตัวเองอ่ะ อย่าให้เขากินไอ้นั่นนะ จะเปลี่ยนเวลาตัวไอ้โทรศัพท์นานๆเราจับทีแล้วเราไม่ค่อยชินกับอุปกรณ์มันอ่ะ มันก็จะเลยไม่คล่องตัว คุณแม่สายลุง 10 โมงกว่า นี่เวลา AM PM ดีลิล้างเพราะว่าเราต้องเปิด ลืมปิดเสียงเผื่อเสียงพัดลมเข้า ปิดเสียงอันนี้ก่อนประสิทธิภาพ มันร้อยหน่อยๆแล้วไม่ใช่เหรอโอ้ยคงจะเป็นร้อยกว่าหรือร้อยเป๊ะๆถ้าไม่ร้อยเป๊ะๆก็คงรอไปอีกนะเนาะแต่ก็ได้แล้ว ขึ้น คือบ่ขึ้น สไปมาเลเซียสวัสดีค่ะแม่สายลุงนะคะทักทายเอากันดูบ้านป้าเงียบเงียบ เงียบลุงสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณแม่สายลุง ขอบคุณหลายๆ 10 ป้าก็ อันนี้แหละดูอยู่ เงียบระวังเวงเงียบจริงๆกลุ่มอันตัวไหนมั่งไม่รู้แชร์ไปแล้วจะไม่ได้เข้าไปเช็คดูว่ามันได้ไหมมันขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย นี่ถ้าของเก่าๆดอก รับแล้วจ้ะครั้งที่สองนะ เฮงๆปังๆทุกวันทุกวันนะคะเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆ จริงๆแล้วก็ไม่อยากไลฟ์เท่าไหร่หรอก สวัสดีค่ะคุณเดือนเพ็ญ เมื่อคืนไม่ได้ไปเยี่ยมเลย พาตัวเล็กนอนแต่คุณหอมใช่เองสวัสดีค่ะ อ่านถูกไหมเนาะนามสกุลใช่ไหมคะอ่านให้หน่อยเด้อเดี๋ยวจะอ่านชื่อผิดชื่อถูกสวัสดี ไลฟ์อยู่ดีๆคุณพิษออกเลยเพื่อนใหม่มาขอบคุณมากนะคะ คุณหอมเป็นยังไงบ้างคะ กันไง <laughs> จะว่าอะไรนะ มัน ส่งเข้าไปเหมือนกับมันไม่มีปฏิสัมพันธ์มันไม่มีค่าการเข้าถึงอะไรคักเทดอกคักเทดอกช่วงนี้ก็โอ๊ยเป็นยังไงก็ไม่รู้ นาฬิกาช้าเกินไป ไพ่มาเลเซียได้เพื่อนไม่เยอะ แล้วค่อยๆมาค่อยๆพูดค่อยๆจาไปบางทีสินั่งหลับคาอันนี้ดิ cursor อยู่ไหนเนาะ เอาออกแล้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณที่ไม่ผ่านไลฟ์สดก็ยังไม่ผ่าน มีเลียวกับไลฟ์สดเลยยังไม่ผ่านแต่ไลฟ์สดไม่หวังหรอกค่ะ ที่หวังจะเอาเลียวพอให้ผ่านหน่อยเลียวก็ไม่เอาสักทีไม่ไปปังปัง ปังปังนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณที่มาส่งดาว10 ดวงขอบคุณหลายๆยังไม่ได้กิน เลยกินซาลาเปาก่อนอัดคลิปกินซาลาเปาน้ำเต้าหู้งาดำ นั่งกิน เสร็จแล้วก็ บ้านป้าออกมาชนบท กำลังจะแชร์เน็ตอยู่ หารหัส กินข้าวกันหรือยังคะเดี๋ยวล้างแก้วก่อน เอาขาลงก่อนตอนนี้กี่โมงเนี่ย ทำโน้ตบุ๊กเอาโน้ตบุ๊กเครื่องน้อยมานั่งทำ มันก็เลยหันหน้าย้อนแสงเดี๋ยวหันหน้าไปทางนู้นก่อน ลืมข่าว ไปดูมั่งไม่ได้ดูมั่งแล้วแต่ ช่วงจังหวะเนาะ อันพ่อบ้านก็ยิ่งว่าอยู่ไอ้ดูช่วยไอ้นั่นหน่อยไอ้ดูให้สวัสดีค่ะคุณ ไหนล่ะ นี่สายลุงคุณวิลาวันเห็นพี่ลาวัน โอ้ยมันหมดเวลาแล้วตัวหนี10 โมงขอบคุณมากค่ะเจ๊น้อยขอให้ปังๆนะคะเช่นกันค่ะ ขอให้เจ๊น้อย IY R I I Y 2 สวัสดีรอบห้อง รอบห้อง โดนอะไรล่ะ ไปโดนอะไรเลยมันก็เลยแจ้งไอ้นี่ โอเคโอเค สวัสดีนะคะสวัสดี 10 โมงกว่า มัวแต่นั่ง ทำนู่นทำนี่อยู่เราก็พยายาม มันหยุดไม่มี ไอ้ตัวนี้มันไม่ยอมไม่ดังเพิ่งมาดัง ก็เลยปิดเสียงปิดไอ้นี่ไว้ชัตดาวไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยดูสวัสดีค่ะคุณเมธาวีได้รับซับยังกีตาร์ เบิกมาใช้ยังคะซับสลิงคานทั้งหลาย ล้างแก้วอ่างน้ำก็อยู่ตรงนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณนาคนะคะคุณแม่สายลุง ขอบคุณหลายๆ แต่ปิด โอ้ยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่ง เหนื่อยนะวันนี้ก็ตื่นขึ้นมาทำงานทั้งวัน เมื่อวาน อะไรก็ไม่ได้ทำ ถูกระหุ ก็เลยรีบมาทำวันนี้ครั้งที่สองใช่ไหมเจ๊น้อย ครั้งที่สองนี่ เป๊ะๆไหมร้อยเป๊ะๆไหมหรือ เงียบก็ไม่ค่อยมีใครดู54.00 เคอร์เซอร์อยู่ไหนเนาะ เอาออกแล้วโรงเรียนเหรอคะซื้อกับข้าวบ่เตรียมไว้ เดี๋ยวก็เป็นลมเป็นแรง อันเช้าขึ้นมาก็พะงาบพะงาบอยู่แต่ว่ามีกาแฟมี ดูตัวเองก่อน มา ก็อันนี้แหละใครโทรมาหาเนาะ เปลี่ยนเวลา วันนี้ประมาณ10 โมงได้ไหม มาเลเซียนะคะ ป้ากำลังอ่านตั้งเวลาไหม มันหมุนได้10 นาที สวัสดีค่ะ คุณเดือนเพ็ญ เมื่อคืนไม่ได้ไปเยี่ยมเลย พาตัวเล็กนอนแต่ไลฟ์สดอะไรจะไปไลฟ์อะไรทั้งวัน สวัสดีทักทายทุกคนรอบห้องนะคะ คุณแม่สายลุงทักทาย ทุกวันนี้ โอเคแล้ว